ไอ้เก้าวันนี้เอ็งพร้อมไหม
พร้อมดิวะ ใครขวางกูจะยิงให้ไส้ไหลเลย ดูดิมันจะไหวไหม
งั้นไปกันเลย
เฮ้ย ช่วงนี้น่าเบื่อมากเลยว่ะ เฝ้าธนาคารไปวันวัน อยากไปเข้าหน่วยกองปราบจริง ๆ
งานสบายแบบนี้ก็ดีแล้วนี่หว่า มึงจะไปลำบากทำไมวะ
หยุด อย่าขยับ นี่คือการปล้น
เฮ้ย โจรนี่หว่า
โถ่เอ้ย นึกว่าจะแน่
เฮ้ย พวกเอ็งเป็นโจรเหรอ
ใช่แล้ว เรามาปล้น
เงินอยู่หลังประตูนี้ เข้าไปเอาได้เลย
โอเค ขอบใจมาก
ไอ้ปิง มึงไม่น่าจากกูไปแบบนี้เลย แค้นนี้ต้องชำระ กูจะล้างแค้นให้มึงเองเพื่อน
เฮ้ย งานนี้หมูมากเลยว่ะ
อยู่แล้ว เรา เอ เค สิบเจ็ด สร้างสามคน